สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สุขุสุขคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทาง เจเลขวิ่ง งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองห้าหกหกงวดนี้เป็นงวดแรกของแอดเนาะครับท่านผู้ชมที่ เอามาลงที่เอามาที่ไปตาม ก็ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ บนเพิ่นก็ให้วิ่ง หากับศูนย์ กับพวกเขาเนาะครับท่านผู้ชมศูนย์มันก็ลงลาง ส่วนล่างเพิ่นก็ให้หนึ่งกับสามกับเขาสาม ส่วนบนนั้นเพิ่นให้หากับศูนย์บ่เขา ล่างให้หนึ่งกับสามเขาสาม เลขล่างออกสามศูนย์ เลขบนก็ออก เจ็ดสอง บนบ่เขา ล่างเขาสาม งวดนี้เป็นงวดแรก ของแอดที่ตาม เจเลขวิ่งเงินล้าน เลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุด ก็ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อแต้มได้เด้อพี่น้องเด้อ เจเลขวิ่ง เอามารับมาส้มมาเบิ่งไปนำกัน หนึ่ง สองห้าหกหก เจ้เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ ที่เอามาลง แต่พอแต้มลงทุกงวด ก็มาเบิ่งไปนำกัน ส่วนบนเพิ่นสิให้ตัวใด บน บน บนเพิ่นให้วิ่ง ศูนย์ บนเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับเจ็ด เพิ่นให้เน้นที่ศูนย์ ตัวน้อยเนี่ยเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่ บนวิ่งศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์ มันก็จับคู่ให้ ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าได้พี่น้อง เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปด แล้วก็เจ็ดเจ็ด ส่วนเลขสองตัวเพิ่นก็ให้หกคู่มา เพิ่นก็ให้มาหกคู่ เพิ่นก็มีเลข สามตัวเลขสามตัวเพิ่นก็มีให้ สี่ สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง สี่ สี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นี่คือสามตัวบน สามตัวบน ส่วนสามตัวบนเพื่อนเน้นให้ สี่ศูนย์สอง สองตัวบน ศูนย์สอง แล้วก็ เจ็ดเจ็ดอ้าวพี่น้องมักวะเนาะ เลขบ่ได้กลับ เจ็ดเจ็ด ส้มตกกันตัวร่อง ก็มาเบิ่งล่างเพิ่นสิให้ ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันล่าง ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่ง สอง สองกับเก้าล่างเพิ่นให้สองกับเก้า ส่วนตัวเน้นเพิ่นให้เน้นอยู่ที่สอง จับคู่ล่าง จับคู่ล่าง สองห้า เก้าหนึ่ง สองหก เก้าห้า สองแปด เก้าแปด หกคู่หกหาง ส่วนตัวเน้นเพื่อนเพื่อนให้เน้นอยู่ที่ เก้าห้า สองแปด นี่ตัวเน้นนะพี่น้อง ตัวเน้น ตัวเน้น เจ็ดเจ็ด พี่น้องมักเลขเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ด อ่ะพี่น้องแอดขีดทวนเด้อพี่น้องเด้อขีดทวนอีกรอบ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหก เจเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใด บนเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์ จับคู่ก็มีศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด ส่วนตัวเน้นก็ศูนย์สองกับเจ็ดเจ็ดอันนี้บน ส่วนละส่วนสามตัวบน สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์แปด สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดเพิ่นก็เน้นให้สามตัวบนเพิ่นเน้นให้คือ สี่ ศูนย์สองอันนี้คือตัวเน้นนะพี่น้องนะอันนี้ตัวเน้นของเพิ่น ส่วนล่างเพิ่นให้วิ่งสองกับเก้าเน้นที่สอง จับคู่ก็มีสองห้าเก้าหนึ่งสองหก เก้าห้าสองแปด เก้าแปด เพิ่นเน้นให้เก้าห้าสองแปด เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมขอบบุญขอบคุณเจเลขวิ่งหลายๆที่แบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย มักกระจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อ ตรงเลขในใจ จักตัวว่าน้อพี่น้องเฮา มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทย วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกขอให้โชคๆมั่นๆรวยๆเฮงๆสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม